กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีและก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามเช้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ สามแหละพี่น้องเอ้ย มื้อที่สาม เนาะฝนตกบ่หยุดบ่เซาพี่น้องเอ้ย ฝนตกบ่หยุดบ่เซา น้ำก็ท่วมขึ้นมาเรื่อยๆทุกคน โอ้ย วันนี้ก็คือเฮาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอะไรพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมหนทางเข้าบ้านแล้ว น้ำท่วมหนักหลายปาน มื้อนี้ก็ยังบ่เซาบ่หยุดอยู่เนาะ เป็นมื้อที่สามแล้วพี่น้องเอ้ย ที่ว่าน้ำท่วม วันนี้เราก็สิพา พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง เฒ่าแม่เพิ่นมาตึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมก็ต้อง มีการตึกสะดุ้งเกิดขึ้นพี่น้องเอ้ย น้ำบ่ท่วมก็หาเลาะตึกแถว ไร่แถวนา แซงเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ได้ดำข้าวดำมันน่ะเนาะ แต่ว่า ฝนตกน้ำท่วมแบบนี้ก็หาตึกแถวอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยน้องมาก็มานำ โอ้ มานำอีกได้ตาตูบ ตุ๊บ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  เบิ่งนำกันพี่น้องทำให้เป็นตึกอยู่ที่ไส บรรยากาศยามเช้าๆตอนนี้ก็หากันประมาณ อ่า แปดโมงเช้าเนาะ แต่ว่าบรรยากาศเป็นครึมๆพี่น้องเอ้ยเด้ เป็นครึมๆ คล้ายๆมันสิตกละ บรรยากาศอึมครึมครึมๆ ไปเบิ่งไปเบิ่ง ภายนอกตึกอยู่นี่เนาะ เบิ่งกันพี่น้อง ถืออยู่บ่หรือไปจังไดเนาะ โอ้แถวนี้น้ำสวนสิท่วมเลย น้ำสิท่วมหนองสระเขาเจ้าเลยพี่น้อง นี่ นี่ อ้าโธ่เป็นอะไรถึกอยู่บ่ หืม โอ้ใช่ทำไมตึกใช่ท่ะ ตึกอยู่หลุมปุ๊ อ้าโธ่ อ้าวเอาเลย ตอนนี้กำลังตึก โอ้ อ่า ไปเบิ่งนำกันเฒ่าแม่ เฒ่าแม่เพิ่น ถึกหรือบ่ ตึกอยู่ในพุ่นเลยพี่น้อง ขี่เรือลงมา ตอนแรกเราบ่ได้ขี่เรือไปบ่ได้ น้ำลึก หึ ไปเบิ่งอีแม่ตึกก่อน โอ้ ทางนั้นเขาเจ้าก็ตึกกัน ทำไมมันตึกอยู่พี่ ลุ่มพี่ พี่ ตึกอยู่ในป่าบ่ได้ทำไม ตึกอยู่ในป่าคนเดียวเพิ่น ตึกบ่ทำไม ตึกบ่หลายเพิ่น แสดงว่าตึกอยู่ อืม โอ้ปลาเพาะ น้ำบ่ไหล อืม นะ อืม โอ้ โอ้ปลาปากปลานิล เนาะแสดงไปที่ยอด เฒ่าแม่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นปลาใหญ่เมื่อวานนี่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ตึกเบิ่งช่วยจักหน่อยก็สิขึ้นคือกัน บ่ถือก็ได้
อืม อันเด
โตท้อง
ถือปลาหยังเนาะ
เบิ่งบอกในของเบิ่งบอก
จะถือปลาหยังพี่น้องเอ้ย
มาแล้วนะ
จะน่าจะไปเบิ่งผลงานทำแม่นำกัน
แม่ปลาสูแม่ป้า เอกลงมาเมื่อเช้านี่ป้าสลิดผัด แหละ
ยกขึ้นอีก มีบ่
บ่มีพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
เด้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 
โอ้โอ้โอ้
โอ้ ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กระสูบพี่น้อง โอ้เด้
น่า
มันตัวใหญ่ โอ้ยยังกินมึงดูป่าน โหดนะ แดงเจิงเครื่องพี่น้อง เอา มันมันอยู่เนาะ เอาอีกแล้ว อืมอืมติดอีกแล้ว โอ้ปลายังไงนี่
อีแล้วพี่น้อง
โอ้ถืออีกแล้วพี่น้อง โอ้ปลาขาว เอา ยกอีกแล้ว
บ่มา
เอายกอีกแล้ว
แม่บอกมาแล้ว
เอายกอีกเลย โอ้พี่น้องเอ้ย น้ำมาก็ต้อง ตึกปลาไปสิแหละพี่น้องเอ้ยใส่เบ็ดใส่มอง
บ่มา หากินได้แล
ใส่มาเบิ่งผลงานทำแม่นำกัน้พี่น้อง
ว
มาเบิ่งผลงานทำแม่นำกัน
มา
เอาไปนำกันพี่น้องเลย
โอ้ฮัก
อืม ขึ้นมาแล้ว โอ้โห ดินตกตกตกอยู่พี่น้องเลย มาเบิ่งกัน โอ้ หมานหมานพี่น้องเลยหมานหมานอยู่เนาะ
มาสวยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งนำกันผลงาน อ๋อประสูตรใหญ่ก็ได้พี่น้อง อันนี้ ประสูตรได้สามสี่โตเนาะ
แม่น
ปลาสลิดปลานี่พี่น้องเลย ปลาขาวนาบ้านเฮานี่แหละมันหมานมันหมานพี่น้อง เด็กน้อยก็จะใส่เบ็ดพี่น้อง จะใส่เบ็ดป่าเนาะ โอ้ยเด็ดเบ็ดก็แล้ว เด็กน้อยก็ใส่ โอ้โห มีหอดแม่ต่อ เด็ดเบ็ดก็จะ ถึกเลยถึกเลยถึกเลย อู้ถึกเลย ว้ายถึกปลานิน อ๋อเอามาพี่มาพี่
ปลานินโมดินนี่
โอ
เสียบขี้เดียนให้ข้างใน้ เนี่ยขี้เดียนเสียบ
ถึกปลานินอีก ไอ้ชา
นิดหน่อย
โอ้ ใหญ่เติบ เอามาเบิ่งปลาทำกัน
มันไม่ เอา
โอ้
เอ้ดินี่ นี่
โห ใส่น้ำกันนั่นนี่
ของบดินนี่
อืม โอ้มีแต่ปลานิลเด้อโอ้ ขนาด ปลาได้หลายตัวเติบ ตัวใหญ่อยู่เนาะ โอ้หมันหมันมันหมัน ตัวนี้ได้ใส่ของไฟตัวนี้
เอานี่
โอ้ ได้ปลาปากนำปลานิลนำ ตัวนี้ก็ของอีกคนหนึ่ง โอ้หมาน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  รอบเช้า ก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยวิธีทำมาหากินชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ หาปูหาปลาแบบนี้แหละ ทุกคนเลย คือบ่เสียบเขียดนะ
เขียนบ่มี
มันบ่มีเขียด ถ้ามีถ้ามันเสียบเขียดนี่ถือป้านอะไรแล้วนี่เนาะ ถือปลาขอแล้ว มันมันกันทุกคนพี่น้องเลย คิดเห็นตะกี้แต่ตอนยังน้อยเราก็ใส่เป็นนี่แหละพี่น้อง เอาละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง น้ำก็ท่วมให้ท่วมนาเขาเจ้า ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพี่น้องขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง สุขมาร่ำรวยกันเบ้อสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเนาะลาไปก่อนพี่น้องสบายดี